สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยเนาะ ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบ ฝันว่านั่งกินเส้นเล็กน้ำตกเนื้ออยู่เบาะหลังรถตัวเอง ทะเบียน ห้าสามเจ็ดศูนย์ เปิดประตูไปชนกับประตูรถฝั่งคนนั่ง หน้าทะเบียน หนึ่งหกเก้าสาม เจอเขานั่งกินไก่ เค เอฟ ซี บนรถ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบ ฝันว่าไปจุดธูปขอหวย เลขขึ้นที่ศาล แต่เป็นเลขสีขาวเลขห้าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งสี่ ตัวเลขเก้าเท่ากับหัวก็เป็นห้าศูนย์หกนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าถอยรถของตัวเอง แล้วไปชนรถคนอื่นพัง แต่รถตัวเองเนี่ยไม่เป็นอะไร ทะเบียนรถ ห้าเก้าสามศูนย์ ต่อมาฝันวันศุกร์ที่สิบ ฝันว่ามีคนเอาปฏิทินมาให้ดู เห็นเลขเก้าห้าสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบ ฝันว่ามีคนส่งกระดาษสีขาวให้ แล้วเอามาเปิดดูข้างใน เขียนเลขไว้สองสามกับสองสี่ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวันพฤหัสที่เก้า ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยางรั่วทั้งคืนเลย จะขับไปไหนก็ยางรั่ว ทะเบียนห้าหนึ่งเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่เก้า เขาฝันว่า ผีบอกเลขแล้วจด เขาบอกไม่แน่ใจว่า แปดศูนย์ห้าสี่ หรือ แปดศูนย์เก้าสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบ เขาฝันว่าน้องสาวเนี่ยส่งเลขธูปแม่น้ำหนึ่งมาให้ เขาเห็นเลขสองเก้าสอง ในฝันเนี่ยเขาตื่นมาจิ้ม แต่ในเว็บอะอั้นเลขหมดเลย คืออั้นทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าอะ เหลือบาทละสี่สิบห้าบาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบ ฝันว่ามีคนยิงกัน แล้วเราอ่ะ ขี่รถกระบะอยู่ โดนยิงทะลุรถ โดนขาซ้าย และเพื่อนก็โดนยิงด้วย ทะเบียนรถ สี่เจ็ดศูนย์ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เจ็ด ฝันว่า มีคนเสียชีวิต สามคน อยู่ในท้ายรถเก๋งเรา ในฝันเนี่ยกลัวมาก กลัวทั้งผี กลัวทั้งตำรวจจับ ในฝันเนี่ย แฟนพูดว่า เจอคนเสียชีวิตตั้งแต่ตีสาม แต่ไม่ยอมแจ้งตำรวจ ปล่อยเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ทีนี้อยู่ที่เราว่าจะบอกตำรวจตรงไหมว่าเจอตั้งแต่ตีสาม หรือจะโกหกว่าเพิ่งเจอ ตีสามก็คือศูนย์สามนะ อัน อันนี้ความเข้าใจของปางนะ ทะเบียนรถ สามห้าห้าเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันว่าฝนตกหนักมาก แฟนขับรถไปจอดหน้าร้านของตัวเอง แล้วรถเนี่ยมันไหลไปตกคลอง รถพังเลยในฝันเนี่ย เขาบอกเสียใจมาก ทะเบียน สองห้าสี่เจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด เขาบอกว่าฝันเห็นโลง ในโลงมีคนเสียชีวิตสองคน มีเขียนไว้ว่าชาตะยี่สิบสี่ แล้วก็มองเห็นเลขแวบๆ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ต่อมาผู้ชายฝันเขาบอกเมื่อ สองสามวันที่แล้วเขาฝันว่า แม่เนี่ยบอกหวย แปดเจ็ดศูนย์ แม่บอกว่าตัวแม่เองเนี่ย ซื้อตัวเป็นพันแล้วว่างั้น ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด ฝันเห็นตัวเลขในมะเขือผ่าครึ่ง ในวัด ตัวเลขสามสองสี่ห้า ตัวเลขสี่ห้าปังฝันตั้งแต่งวดที่แล้ว งวดนี้ก็ฝัน แต่ไม่ชอบเลยสี่ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่แปด เขาฝันว่าซื้อหวยรัฐบาลไทยเลข ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเจ็ด ซื้อเว็บไหนก็อั้น ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันเห็นพระแก้วมรกตองค์เท่ากระติกน้ำ แล้วได้ยกท่านเนี่ยขึ้นมา ที่แขนมีเลขเจ็ดห้าหนึ่ง คนฝันตอนนี้ท้องได้ห้าเดือนนะคะ ฝันต่อมา เขาบอกฝันใกล้รุ่งฝันว่าได้ยินเสียงเด็กบอกว่า เก้าสองห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่ามีคนน่ะ ถามว่าขายลอตเตอรี่หมดหรือยัง ก็เลยมองดูที่ทะเบียนรถเขา เห็นสี่ตัว จำได้แค่สองตัวท้าย แต่ที่ตัวเองมีอ่ะ มีลอตเตอรี่เลขเจ็ดเก้าอยู่สองใบ เป็นเลขรถเขา จะแบ่งให้สักใบแต่ไม่ทัน เขาขับรถออกไปก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่ามีคนใช้เลือด เขียนเลขศูนย์ห้าใส่มือ ฝันอันนี้ก็ดีนี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่ามีคนเอาเงินให้ สามใบ มีแบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบ ทั้งสามใบนี้มีแบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ห้าสิบ ที่ไม่มีเลข แต่แบงค์ยี่สิบมีเลขอยู่ เขาบอกเห็นชัดมากแดงๆเลยเลข สามห้าเก้า ในฝันเนี่ยดีใจมากที่เห็นห้าเก้า แบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบ ก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง เขาฝันว่าแฟนเนี่ยขับรถไปประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตคอหักคารถ แล้วตัวเราเองเนี่ย อยู่อีกที่หนึ่งทำธุระอยู่ จะโทรหาแฟนแต่โทรไม่ติด จนข่าวออก เป็นทะเบียนรถเราจึงรู้ว่าแฟนเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ทะเบียนรถ เก้าแปดแปดห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง อ่า เขาฝันว่าตำรวจ ตามมาหาที่บ้าน ตำรวจเลยถามญาติว่า บ้านแฟนอยู่ไหน คนที่จับเมื่อวานน่ะอยู่นี่ ตำรวจพูดว่าเขียนใบสั่งให้ผิด กับเขียนเลขทะเบียนผิด แฟนเลยพูดว่าถูกแล้วค่ะ กคเจ็ดศูนย์สามแปด เขียนถูกแล้วพี่ตำรวจเขียนไม่ผิด ถ้าคำว่าถูกแล้ว ฟังว่าตัวเลขถูกแล้ว ฟังชอบเจ็ดศูนย์สาม สามแปดงวดนี้ฟังก็ฝัน แต่ไม่ชอบเลขนี้อีกเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบสอง ฝันว่าไปเดินหาซื้อลอตเตอรี่เลขหกหนึ่ง แต่ได้สองหนึ่งหก สี่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก พ่อค้าหยิบให้สามอัน เราเลือกสองหนึ่งหก เขาบอกลอตเตอรี่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่กระดาษ แต่คือขนมชั้นที่มีเลข หมดแล้ว โอ้ย โดนกล้อง หมดแล้วค่ะ เดี๋ยว ขอเป็นพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวปังหาเวลาจะมาเล่าเนาะ ปังไม่รู้ว่างกี่โมงอะ โอ้ น่าจะเป็นมืดๆนะคะ แต่ถ้า ถ้ากลางวันว่างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่ายังมีฝันอีก อีกเยอะเลย ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ